สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมื้อนี้ซ่องเสกสรรพาม่วนครับแล้วโดนบ่อยลง YouTube บ่ได้ค่อยได้ลงงานครับว่าช่วงนี้ก็งานหลายเนาะครับเนาะหลังจากที่เฮามา หลังจากกินข้าวบ้านแม่แล้วนะครับ ครับพ่อกับแม่ก็แซ่บอยู่ครับลาบปลา บานนี้พอดีไปได้สูตรอันนึงมานะครับ เพราะว่าสีภรรยาผมสิเป็นผู้เฮ็ด สูตรนอนกินแล้วบ่ให้โกนครับพี่น้อง มีอย่างเนี่ยครับ มี สูตรเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดกินแล้ว ผมสิบ่โกน สินอนหลับสาวเดียวเลยว่าซั่นผมเป็นคนนอนโกนครับคนอ้วนคนเจ้าเนื้อในจักหน่อยนะ บาดนี้เพิ่นเลยว่าสิเฮ็ดไว้มันโกน ไปเบิ่งครับว่ามีอีหยังแหน่ นี่ครับ เจ้าของ <laughs> สูตรครับ คือสีพัญญาผมนี่แหละครับ เฮามาเบิ่งสูตรมันครับโอ้คั่วก็สิหกในจักหน่อยนะครับเพราะเฮ็ดอาหารมันกำลังแล้ว นี่ครับ สูตรมันครับ น้ำนะครับ น้ำต้มมันสิมี พริก4 เม็ด ขิง หน่วยซ้ำก้อนบักนาวจักหน่อยนะครับ แล้วก็มีผักอีตู แล้วก็หอมแดงครับ ต้มแล้วก็กินน้ำมัน กินหนึ่งแก้วครับ ไม่ทำให้เขาโล่ง นี่คือหมอวาด้วยครับ หมอเมียผมไปฟังมานะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คอยติดตามนะครับเด้อ จำสูตรได้ป่ะพี่น้อง พริก4 เม็ด ขิงเคิงหัว แล้วก็ผักอีตูกำหนึ่ง หอมแดงครับต้มใส่น้ำแต่ว่าบ่ต้องใส่ ไอ้เกลือใส่หยังครับ กินเอากินน้ำมัน แล้วมันก็สิบ่โกนครับพี่น้อง จำสูตรได้แล้วครับ พริก4 เม็ดขิงเครื่องหัว ผักอีตูกำหนึ่งหอมแดง นะครับต้มใส่กับน้ำ พอสมควรครับก็ว่ามันมีกลิ่นเหือกินหยังมัน ต้มสุกแล้วเขาก็จะเอาน้ำมาดื่มเราสิลดการนอนโกรนนะครับ ครับสูตรนี้มอบให้ซ้ำนี้ครับแต่ผลลัพธ์ผมสิลงไปอีกคลิปต่อไป นะครับ แต่ว่าตามที่ผมเบิ่งแล้วผมว่ามันสูตรต้มยำนะครับ <laughs> ไอ้แค่นี้นะครับน้องพอกันไหมครับคลิปหน้าสวัสดีครับ